ผิดอ่ะ
เนาะอ่ะลุงเดาไว้ก่อน
เดาไว้ก่อนนะอาจารย์ส่วนมากงวดนี้จะให้เบิ้ล
อ่า
แต่ไม่รู้
ลุงลุงก็ต้องเป็นหนึ่งในนั้นที่ลุงให้เบิ้ล
ผมผมให้อยู่แล้วผมให้สิบตัว
อ่าอ่าบอกไว้ก่อนนะลุงจะให้สไตล์เบิ้ลนะวันนี้เออ
ให้เบิ้ลเบิ้ลบนสองตัวบน
อ่า อ่า เออ
สามตัวท้ายตัวสองตัวท้ายสุดของรางวัลที่หนึ่งต้องเป็นเลขเบิ้ล
อ่า อ่า ลุง
ผมจะให้ศูนย์ศูนย์ถึงเก้าเก้า
ก่อน
ก่อน แต่จะมาตัวไหนไม่รู้
เออ
แล้วผมเดาว่าอาจารย์ส่วนมากวันนี้จะให้เบิ้ล
ครับ นั่นแหละ อ่า
ฟันธง <laughs> โมโมโมอย่าไปเชื่ออย่าไปเชื่อ
<laughs> อ่าคุยสนุกคุยสนุก
ยังไม่ออกถ้างวดนี้เบิ้ลหน้า
อ่า
งวดต่อไปผมต้องปล่อยเบิ้ล
ก็ทุกครั้งเลยลุงจะทำเผื่อตลอด จนผมบอกว่าลุงจะเผื่อนะ แล้วมันมันเขาเรียกว่าสลับงวดกันอะลุงลุงจำผิดงวดอะทำไว้ก่อนสามงวดอย่างเงี้ย ฮะ
จับเอาเนื้อเบิ้ลใครจะเอายังไงก็ได้แต่เบิ้ลไม่รู้จะเบิ้ลยังไงจะเล่นตัวเก่าหรือจะ ยังไงผมยังมองไม่ออกอยู่
ต้องหาต่อนะท่านผู้ชมต้องรอนะ
ต้องหาต่อนะของ
อืม
สามสี่ หกศูนย์หก
อืม
โอ้มีความเป็นไปได้หลายตัวนะนี่
ครับ
แต่เบื้องต้นมันก็เจ็ดเจ็ดหนึ่งหนึ่งสามสามเนาะไปก่อนเนาะ
<laughs> เก้าเก้า
กับข้าวไปก่อนอยู่ประมาณนี้ เพราะมันซื้อง่ายนะไม่ต้องกลับเลยง่ายลงทุนน้อยด้วย
อ่า นี่แหละ
นี่แหละให้ความรู้ประมาณนี้ก่อนเนาะปริ้นออกมาขอบคุณคุณ ชาลิยาเนาะสำหรับปริ้นเราใช้ได้ประโยชน์เยอะมากเลย
ครับ
คือ คิดหกหกแต่ก็ไม่ซื้อ บอกว่าเบิ้ลหน้าแกคิดว่าอยู่
อ๋อรูปปกมาแล้ว
พอที่พลาดเพราะหนึ่งมันเป็นเลขตัวเก่าบางคนไม่สนใจ
ครับ
คนที่ฝันได้ของเก่าเจอเพื่อนเก่าเลขเก่ามาตัวอย่างน้อย นี่มันเล่นมาสองตัวหกหกแล้วตบท้ายด้วยสอง
อืม
ก็เลขเก่ามาตัวมันเดิมหกสองอะนะ
หกสองตัวนะ
คุณพัฒผาการ ง่ายก่อน
ครับ
ผมจะเดาง่ายๆก่อนนะครับ นะ หญิง
อ่า
ผู้หญิงเมื่อต้นก็นามสี่เนาะ
ครับ
อันนี้มีสี่เหลี่ยม
สามเหลี่ยม สี่เหลี่ยม
อันนี้สี่เหลี่ยมมาหนึ่งแล้วก็จะมี
หกเหลี่ยม
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดแปดเหลี่ยม
แปดเหลี่ยม
สามอัน กล่องสี่เหลี่ยมหนึ่งกล่องสองกล่องรวงข้าว
ไหนรวงข้าวด้วย
รวงข้าว
มันไม่ค่อยชัดเนาะ
ไม่ชัด
อ๋อ เป็นข้าวเหรอ
เป็นรวงข้าวเนี่ย
อ๋อ
แล้วมีผ้าสบาย นี่แหละเราก็ต้องไปแปลตัวนี้ออกก่อนเลยเลยยังไม่รู้ว่าตัวไหนนะ
แสดงว่าลาวแท้ๆเลยเนาะ
เพราะผมว่ายังไงก็เมื่อกี้คู่หนังตะลุง คู่เลขคู่มาตัวหน้าสองตัวตบท้ายด้วยสองใช่ไหม
ครับ
วันนี้เบิ้ลเบิ้ลเต็มเต็มแต่ว่าเป็นเบิ้ลตัวไหน ถ้าเราตามรูปมันก็สี่สี่เนาะ ผู้หญิงล่ะ
น่าจะผู้หญิงทั้งสองว่ะ
ถ้าตัวนี้ก็แปดแปด สี่แปดแปดหรือเปล่า
ไม่บอก
ก็อันนี้แปดเหลี่ยมเนาะ
เสื้อสามตัวนี่หมายความว่ายังไง
อันนี้แปดเหลี่ยม เสื้อตัวนี้โชว์ไปนี้
ครับ
นี่แหละปัญหาอยู่ยังเป็นปัญหาอยู่ เดี๋ยวเราต้องไปตีโจทย์ให้แตกอีกรอบ
อ่า
เนาะ
เสื้อบาห้อมนะจ๊ะอ่ะ
เพราะตอนนี้ใครก็อยาก ก็
เออ
ก็น่ายังมีคนสองคนเนาะแล้วมีอะไร ยังเป็นอะไรยังไม่รู้นะเป็นว่าวหรือเป็นอะไรยังไม่รู้นี่
เป็นอะไรที่จักสานของเขาไปประดับงานบุญน่ะ
จากสารหรือเปล่า
ใช่ไอ้ที่เป็นเชือกถักๆอ่ะ
อ๋อเป็นอะไรยังไม่รู้นะแล้วก็กล่องอะไรยังไม่รู้
มันเป็นของมงคลไง
แล้วจะมีรวงข้าว
อ่า
แล้วก็น่าจะมีผ้าอะไรเขาเรียกผ้า ถิ่นอหย่างนะผ้าอหย่างตรงนั้น
ผ้าพื้นเมืองแล้วเปล่า
ผ้าแพร่
อ่า
ผ้าแพรผ้าบ่าหรือเปล่า ผ้าแพรอันนี้มีกล่องอะไรสองกล่อง มีรวงข้าวมีเสื้อหนึ่งตัวคนสองคน แต่อันนี้เขาเรียกอะไรยังไม่รู้นะยังไม่ได้ศึกษา ถ้าใครมีข้อมูลลอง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 เย็บเย็บมาบ้างเนอะคอมเมนต์มาบ้างว่าคืออะไรแบบนี้กัน
อย่างงวดเมื่อกี้นี่ อะไรนะลุง
งวดนี้มีโอกาสเบิ้ลสูง
หน้าหรือหลัง
ก็เบิ้ลตรงๆแหละ อาจจะออกหนึ่งหนึ่ง
อ๋อ
เดี๋ยวเดี๋ยวขอดูย้อนหลังก่อน
จะไม่ย้ำย้ำผมบอก <laughs> เมื่อกี้ผมก็บอก น่านะฟังสไตล์ไป
อะไร อาจจะออก อาจจะดึงล่างมาขึ้นมาตัวหนึ่งออกเจ็ดเจ็ดตามหลังเราก็ได้
เออ อ่า อุ้ยนั่นแล้ว
อาจจะศูนย์เจ็ดเจ็ดหรือ
อืม
หนึ่งเจ็ดเจ็ดอะไรก็ว่าไปแบบนี้ก็ได้
ครับ
หรือจะเป็นเลขอะไรเดี๋ยวผมดูต่อเชื่อมก่อนเมื่อกี้ออกอะไรนะ หกสองเนาะ อาจจะออกสามสามก็ได้
ไม่แน่
วันนี้มีโอกาสเบิ้ลสูงมาก
ก็คือเอาสไตล์ไปก่อนว่า จะเป็นแนวสไตล์เบิ้ล
มีโอกาสที่จะเบิ้ลสูงมากอะ
เพราะอะไรเกี่ยวกับรูปไหม
เกี่ยวกับสไตล์เขา
อ่า ครับ
ซึ่งสเต็ปนี้ผมรอมาประมาณสักเก้าปีแล้ว
อืม
เก้าปีหรือสิบปีแล้วนะ
แสดงว่าลุงหาเจอแล้วแน่นอน
ผมผมจำได้ว่าหวยสไตล์นี้จะ ไม่ได้มานานแล้ว
ครับ
แต่เราก็ไม่รู้ว่าเบิ้ลตัวไหนนะเดี๋ยวเราจะเจาะอีกรอบหนึ่ง
ใช่
เราจะปล่อยอาจารย์แม่อีก แต่ผมเดาว่าเบิ้ลก่อนละเบื้องต้นวันนี้เบิ้ลยังไงก็ต้องเบิ้ล
อ่า คือให้สไตล์ไปก่อน
มันง่าย
เพื่อเพื่อลูกอ่า
ง่าย ง่ายไหมเบิ้ล
ใช่
เลขเลขสิบตัวต้องถูกตัวหนึ่ง
ง่ายเลย ถูก
ไม่ต้องกลับด้วย
ถูก
ใช่ไหม
บนล่างแล้วก็
และอาจารย์อาจารย์ส่วนมากก็จะไปทางเดียวกันหมดงวดนี้
ใช่ครับก็คือว่าไปทางเดียวกันเหมือนว่าลุงบอกไว้แล้วว่าต้องมีสไตล์เบิ้ลแล้วก็นี่เห็นไหม เอฟ ซี ที่ดูลุงแค่นี้เขาก็ดีใจแล้วนะก็ไปคิดไปค้นไปคว้า
เอาไปคิดเอาว่าจะเอาเลขอะไร
ครับ
จะคือ
อ่า
หวยลักษณะนี้
ครับ
ที่ผมจะเผยไต่งวดนี้ไหมนี่
ไม่พูดให้ฟังว่าลุงพูดออกไปว่ามันเบิ้ลหน้า
เออทีนี้เราจะพูดงวดต่อไปเราจะเผยไต่ไหมนี่
อาจจะเกริ่นให้ไหม
เอาไหม จะเอาหรือเปล่าแต่ว่า
<laughs> ว่าเอาให้ดูสไตล์การรูปเนี่ยดูรูปเนี่ย
แต่ยังไม่รู้ว่าตัวไหนนะแต่ว่าถามว่าจะพอเกริ่นได้ไหมนิดหน่อยพอได้อยู่นะ
ครับ
หรือจะปยันเก้าเก้าอยู่แล้ว
ผมจะย้ำก่อนว่าของผมของผมให้เจ็ดเจ็ดกับหนึ่งหนึ่งนะ
อ่า
บอกก่อนใครเขาเลย
แต่ยังไม่รู้ว่าอะไร
<laughs>
เดี๋ยวยังไม่รู้ว่าตัวไหนนะแต่ว่าบอกใบ้ไว้ก่อนว่าเบิ้ลนะเบิ้ลมาแน่นอนนะ
อ่า อืม
เอาเดาแล้วเริ่มเดาแล้วสองสองสามหนึ่งหนึ่งเลขโบราณเอาคอยใช้ได้เนี่ย
อ้าว คือมันต้องมีเลขในใจก่อนนะลุงเขาเรียกว่าสมมุติฐาน
มันมันมัน
ขึ้นมาก่อน
มันต้องมีความรู้สึกกับอะไรที่เราเราจดจำมา
อ่า ครับ
คือลักษณะนี้ผมเดาเดาได้ว่าประมาณสัก ไม่สิบก็ละสิบสองปีอะเลขตัวนี้
ครับ
สไตล์นี้เขายังไม่ออก
อ่า
ทำไมผมถึงมองดูรูปการว่าหวยน่าจะเบิ้ลหน้างวดเมื่อกี้
ครับ อ่า
ผมเดาว่าตัวนี้เขาไม่ได้ทำมานานแล้ว
ครับ
พอเบิ้ลมาปั๊บ พอหามาปั๊บเข้าเบิ้ลหน้างวดนี้ก็เบิ้ลเต็มเต็มเต็มพิกัด
ใช่ อ่า นั่นแหละ
แต่เราไม่ยังไม่รู้ว่าตัวไหนต้องค้นหากันเอา
ต่อไป
อาจจะมาแบบ เลขที่ ไม่ใกล้ไม่ไกลอาจจะมาเลขท็อปฮิตเก้าเก้าก็ได้แบบนี้
อ่า อ่า
พอหกเสร็จปั๊บหกสองตัวพลิกกลับเป็นเก้าเก้ามาเก้าเก้าก็อาจเป็นไปได้
อ่า
มันมีหลักการมันอยู่
เขาเรียกว่า
อ่างวดนี้ก็น่าจะ
ใช่
stop หรือเปล่า
อืม ก็ไม่แน่
หกน่าจะ stop หรือเปล่า
ไม่ให้เปอร์เซ็นต์สักห้าเปอร์เซ็นต์ก็พอ
ก็ต้องทิ้งไว้ห้าเปอร์เซ็นต์เผื่อเผื่อหมุนสองครั้ง
ใช่ ใช่ครับ
ก็อยู่ประมาณนี้เนาะมีแต่ตอบโจทย์ก่อนเนาะ
น้ำอีกแล้ว
น้ำแล้วน้ำท่วมแล้วก็น้องสาวผมอยู่อำเภอเมืองเนาะ
ครับ
บ้านคำโป้งเป้ง
อ่า
อำเภอเมืองค่ายบกหวานตำบลค่ายบกหวานเนาะไม่รู้ท่วมหรือเปล่ายังไม่ได้โทรถามเลย
เห็นแกส่งเฟซมามีช้ำๆอยู่
เอามีช่ำๆใช่ไหมบ้านคำโป้งเป้ง
ครับ
ตำบลค่ายบกหวานอำเภอเมืองจังหวัดหนองคายน้องสาวผมไปอยู่นั่นกับหลานชายขอบคุณเนาะไปอยู่นู้นละ
อ่า อ๋อ
ก็ตอนนี้ก็
ปลุกมาแล้ว
พายุเหลือกี่ลูกไม่ได้แต่ผมก็พอจะมองอนาคตเห็นอยู่
นะ
เหลือพายุสี่ลูกเอาจ้ะ
อ๋อ
หกสุภาพรได้ห้าสิบบาท
เป็นกำลังใจให้นะครับ
อืม
แหมเขาจับ